สวัสดีครับพี่น้อง จะค่ำแล้วครับ จะพามาดักกับเหล็ก เหยื่อพลังบวกครับ ก็ไม้นี่มาแล้วครับ เปรี้ยวครับนี่รอยผมกองเขา มานี่เพล็ดออกเพล็ดออกเลยแหละ มันจัดหนักเลยเอา ของหนักกับเหล็ก เหยื่อปูครับ น่าจะเป็นพลังบวก ขี้ใต้กับปูเนาะเขามีแต่ขี้ใต้กับโพด ด้วยจะใส่กระโพดด้วย กระโพดผมก็มีครับ <laughs> เอาขี้ใต้ปูสองอย่างนี้แหละ ขี้ใต้อยู่ด้านล่างครับปูอยู่ด้านบน ต้องรัดนะครับไม่รัดไม่ได้หรอก เวลาดึงเวลาหนูดึงอ่ะจะดึงย่อน มาหาไหลตัวนี้ครับ ดึงปูออกย่อนมาหาไหลทำให้ไม่ลั่น ปูหาย ประวัติปูหายเยอะ เราต้องรัดหนังยาง เดี๋ยวกินดึงเอา ดึงไม่ออกสักทีก็จะไปกด ไล่ตัวนี้ให้กระเดื่อง ลั่น นั่นละ เข้าหน้ากลับเด้อ หวังว่าคงจะไม่เข้าหลังกลับนะ มัดไว้ อันหลังนี่ครับพี่น้องอันนี้เป็นข้าวโพดขอเปลี่ยนสูตรหน่อยพลังบวกเหมือนกัน ปูและข้าวโพด วางทับเลย เกี่ยวนัก พลังบวก เข้าค่าย มัดไว้ ชมผลงานตอนเช้าครับ ผมว่าไม่เหลือ <laughs> เราชมผลงานครับพลังบวกสำหรับหนูเปรี้ยว อรุณสวัสดิ์ครับผม มายามกับเหล็กกัน จะหมานไหม เดี๋ยวพลังบวก วางทับหน่อยเก่าอยู่นู่น อันนี้ไม่ได้อ้อย ว่านำมาสั่นตอกวิ่งมานี่รู รุ่นหลังแรก ไม่มาอ้าวดักเลาะรูนี่มา พลังบวกไม่กินเลย ติดหลังในนี่หลังนี่ นั่นดีลั่นไปเลยไง หลังนู้นต่อไปเลย หลังที่สอง มืดๆหน่อยนะครับ แสงยังไม่ได้ หลังนี่ ไม่กิน หนูต้องขาว ทับอ้อยเก่าเลย หงายท้องปังงาง ท้องขาว <laughs> หงายชะดาเลย แต้มแรก นับ <laughs> ท้องขาว มาคันนี้ ผมว่าผิดปกตินะ ยางทำไมมันหลุดอยู่อย่างนั้น เฮ้ยหนูอะไรวะเห็นหัวแล้ว หัวแล้วเหมือนจะหนูท้องขาว หนูท้องขาวอีกแก หนูท้องขาว เฮ้อ แต้มอยู่สอง ไหนล่ะ เชือกอยู่ไหนล่ะ เฮ้ย มาดูพฤติกรรม ของหนูตัวนี้ครับพี่น้องอย่างฉลาด เนี่ย โอ้โหมันหาของมายัด ใต้ อันนี้ครับใต้วงเดือนอัน ไว้ให้เหยียบนี่ ไอ้ยอ ดินมี ไม่มี ดินมันแห้งเกินไปแล้วมันเอา อะไรนี่ หน่ออ้อยต้ออ้อยเก่านี่มายัด ยังฉลาด ไอ้ยอ นี่อ้อยเก่าผม นี่หนูเทพ อันนี้ อย่างสุดท้ายโอ้โดน ยังไงจะท็อปจะเทพยังไงก็โดน โอ้สวย นั่น อ้อยเก่าอยู่นู่น โอ้ใหญ่ด้วย ตัวรุ่นๆงามๆเลยอ่ะ เก็บ อ่ะพี่น้องสรุปผลงานกู้หมดแล้ว เอ้ยบางตัวก็ท็อปเกินเทพเกิน <laughs> นี่ครับเป็นอ้อยเก่าเนาะ สรุปผลงาน3แต้ม เฮ้ยไม่ธรรมดาถือว่าแต้มอยู่ มันท็อปมันเทพเกิน โอ้แสงแยงตาละ อ่ะพอครับพี่น้อง ปราบหนูเทพครับวันนี้ ก็พอได้แต้มได้ย่างอยู่ หนูต้องเขาจะขัวนับแต้มหมด เพล็ดนี่ทำให้อ้อยเราหมดนี่แหละหนูต้องขาว หนูต้องขาวส่วนมากจะไม่ระแวงหรอกครับมีเหยื่อตรงไหนเขากินตลอด ไม่เหมือนหนูพุกหนูแผง จะระแวง มีแต่เทพๆครับ บางที่นี่ลู่กระทั่งกับเหล็ก บวงก็ลู่ ฝ้าพาก็ลู่ มันผิดปกตินะครับธรรมชาติเนาะ เอา พอครับพี่น้อง3แต้มได้ย่างได้กับเขาเช้านี่ ก็สายๆก็จะหาพึ่งละ หาผึ้งก็ มีออเดอร์มา ไม่ทันหรอกครับเดี๋ยวจะทักไปยังไม่ทักเลยยังไม่มีเวลาทักไอ้สักอย่างเลย หาหนูก่อน เดี๋ยวจะวางๆจะทักไปครับพี่น้องสำหรับคอมเมนต์ เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับปราบหนูเทพเจอกันคลิปหน้าครับ ครับสวัสดีครับผม